بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى أيضا: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ วันนี้ก็คงจะคุยกับพี่น้องเรื่องราวของการเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ถือว่าเป็นความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้า ที่อัลลอฮ์ได้ทรงรับการเตาบะห์ของเรานะครับ ในขณะที่เราดำเนินชีวิตในดุนยานี้ในสภาพที่เลอะเล่อในเรื่องราวของอาคิเราะห์พี่น้องครับ แต่ว่า ต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่า คำว่ามนุษย์ปุถุชนธรรมดานั้น ข้อผิดพลาดนี้มันก็จะต้องเกิดอยู่แล้ว ฉะนั้นบรรดานบีรอซูลเหล่านั้นเขาไม่มีความผิดเพราะอัลลอฮ์ได้ดึงกิเลสที่ไม่ดีออกจากคนเหล่านั้นไปแล้ว ฉะนั้นบ่าวของอัลลอฮ์ จะต้องติดปากอยู่เสมอ พี่น้องครับ <coughs> หนึ่ง ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะนะตูบุอิลัยฮิ และจะต้องขอสวรรค์ต่ออัลลอฮ์ตลอดเวลาและขอให้ห่างไกลนรก <coughs> สิ่ง 3-4 ประการนี้ วาญิบ <coughs> ที่เราจะต้องติดตัวเราไว้ เพราะเราไม่รู้ตัวว่าจะไปเผลอไผลเมื่อไหร่นะพี่น้องนะ พี่น้องครับ ฟะอินนัลลอฮะตะอาลา กอดอันอะมะ อะลาคอลกิฮิ นิอะมันกะซีเราะตัน ลาตุอัดดุวะลาตุฮซอ พี่น้องครับได้ฟัง อ่านภาษาอาหรับก็ ซึ้งใจนะ แท้จริง อัลลอฮฺตะอาลานั้นน่ะ แน่นอนเหลือเกิน ได้ให้เนียมัต นะต่อบ่าวของพระองค์เนี่ยมากมายก่ายกองเหลือเกิน มากมายก่ายกองมากลาตุอัดดูวะลาตุซอนับไม่ได้และคำนวณไม่ได้ เอาผมยกตัวอย่างพี่น้องเห็นภาพ อากาศที่เราหายใจอยู่ทุกวันนี้ ถ้าอัลลอฮ์จะคิด ตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์ของมารดาและอายุอย่างผมเนี่ย74แล้วเนี่ย คำนวณไหวไหม จะต้องใช้ถังออกซิเจนกี่ร้อยถังพันถัง เอาแค่นี้อย่าเอาอย่างอื่น เอาแค่อากาศหายใจที่อัลลอฮ์ให้เรามาเนี่ยคำนวณไหวไหม ถ้าจะอ่าน บทความอ่านกุรอานอ่านหะดีษ หรืออ่านข้อคิดบรรดาอุลามะที่ไปตรงกับกุรอานและหะดีษเนี่ย ก็น่าจะพอนะ วันอัสร อินนัลอินซานะลาฟีคุส อิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮาตวะตะวาซาบิลฮักกิวะตะวาซาบิศศอบร นี่คือสิ่งที่ เราและท่านทั้งหลาย ถ้าอ่านแล้วก็พิจารณานะพี่น้องครับโอ้โห อายะเดียวสั้นๆหรือหะดีษต้นเดียวเนี่ย ทำให้เราหลั่งน้ำตาออกมาได้ แต่ทำไมมนุษย์ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้น่ะ ยังใช้ชีวิตในสภาพที่ยังสกปรกโสมมอยู่พี่น้อง ถ้าผมจะบอกคำนี้คงไม่ผิด คือท่านอ่านกุรอานแล้วไม่พิจารณา ท่านอ่านกุรอานแล้วไม่ตรึกตรองท่านอ่านอาซาร์คำพูดของบรรดาเหล่าซอฮาบะห์แล้วไม่ตรึกตรอง เนี่ยเช่นประโยคที่ผมอ่านไปแล้วเนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นน่ะ กอดอันอามาอะลาคอลกิฮีนิอามันกะซีรตัลลาตุอัดดูวะลาตุฮซอ ว่าแท้ที่จริง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น แน่นอนเหลือเกินได้ให้เนียมัตกับบ่าวที่อัลลอฮ์สร้างเนี่ยจะเป็นต้นไม้จะเป็นมนุษย์จะเป็นสิงสาราสัตว์ต่างๆก็ตาม เป็นเนียมัตอันมากมายที่ท่านจะนับและท่านจะคำนวณไม่ได้เลย เอาง่ายๆตั้งแต่คุณเกิดตั้งแต่คุณมีชีวิตในครรภ์ของมารดา จนกระทั่งอายุมา50 ปี80 ปีเนี่ย ถ้าจะคิดออกซิเจนที่หายใจเนี่ยคำนวณได้ไม่เท่าไหร่ พี่น้องคำนวณได้ไหม ไอ้เรื่องที่เราใช้ชีวิตอย่างเสเพง ให้เวลาหมดไปกับเรื่องไร้สาระนี่ไง ท่านจึงไม่เห็น จึงไม่มองความสำคัญของการเป็นเจ้าของอัลลอฮ์ เห็นเป็นเรื่องไร้ค่าเป็นเรื่องไม่เป็นประโยชน์ พอได้ฟังเรื่องราวของศาสนารับไม่ได้ เพราะท่าน ไม่เคยใช้สติปัญญามันสมองสายตาการได้ยิน ไม่เคยพินิจพิจารณาเลย ว่าที่ท่านมีอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ถ้าจะตีเป็นทรัพย์สมบัติเป็นเงินทองเนี่ยมันนับกันไหวไหมพี่น้อง เนี่ยเอาแค่เนี่ยที่ผมคุยกับพี่น้องแค่เนี่ย ถ้าท่านพิจารณาน่ะ พี่น้องคงสุญูดไม่ต้องเงยหรอกครับสุญูดแล้วก็ตายไปเลยก็ยังใช้ไม่หมดไง แต่ไอ้เรื่องที่เราไม่แบ่งเวลาในการที่จะฟัง ในการที่จะรับรู้ในการที่จะพาตัวเองไปเรียนรู้ในเรื่องราวของอิสลามของอัลลอฮ์ไม่มีเวลาให้กับอัลลอฮ์แต่เวลาอย่างอื่นให้กับเขาหมด ท่านเป็นมนุษย์ชนิดไหนพี่น้อง ทุกวันเนี่ยท่านถูกแผ่นดินหลอกคุณนะ แผ่นดินที่มันไม่มีลมหายใจที่มันเป็นวัตถุเนี่ยหลอกคุณ แสวงหาประโยชน์ในแผ่นดินของอัลลอฮ์ ได้เงินทองมามากมายก่ายกองปีหนึ่งไม่รู้กี่สิบล้าน20 ล้าน100 ล้าน แต่ไม่เคยคิดถึงความดีที่อัลลอฮ์ได้ให้กับท่านเลยนะท่านเป็นมนุษย์ชนิดไหน ท่านเป็นบ่าวที่เนรคุณหรือเปล่าล่ะพี่น้องถ้าจะพูดกันแบบหนักๆก็บ่าวเนรคุณไงพี่น้อง สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ไม่เคยฟัง สิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามไม่เคยที่จะทิ้ง เขามีวันปีใหม่ท่านก็มีวันปีใหม่กับเขาด้วยไม่เคยอดหลับอดนอนยันเที่ยงคืน แต่อดหลับอดนอนถึงเที่ยงคืนได้เมื่อคืนที่แล้วแขกเนี่ยพี่น้อง อัลลอฮุอักบัรอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน พี่น้องรู้ไหมครับว่าพวกอะลุลกิตาบเนี่ย มันฆ่ารอซูลมากี่คนแล้ว นะแต่เวลามันใช้อะไรเนี่ยโอ้โห เกือบจะสเมียนาวะตอนากันทั้งโลกเลยฉันเชื่อฟังแล้วฉันปฏิบัติตามแล้ว ท่านเป็นคนแขกหรือว่าเป็นอิสลามทุกวันนี้ให้เช็คตัวเองก่อนพี่น้อง ฉะนั้น พี่น้องครับ วะมิลอะซะมิฮาซิฮินนิอัม วะอะญัลลิฮาวะอักซริฮานัฟอัน ลินนาซิอามะ และ จากความยิ่งใหญ่ของเนียมัตอันนี้ พี่น้องครับ และความมโหฬารและความมากมายและประโยชน์ ให้กับมนุษย์ทั่วไปเนี่ยนับกันไหวไหม ให้ทั้งมุสลิม ให้ทั้งกาเฟร ให้ทั้งคนที่ เชื่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ ให้ทั้งคนเนรคุณเนี่ย เนียมัตอันนี้ ถ้าเราจะนับเนี่ย จะนับกันไหวไหมพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่ เราและท่านทั้งหลายจะต้องตระหนักและก็จะต้องรับรู้ ให้หมดเลยทั้งมนุษย์ทั้งต้นไม้ทั้งสัตว์ทั้งคน ทั้งคนดีและก็คนเนรคุณเนี่ย ถ้าท่านจะเอามานับนะนับไหวไหม แต่ท่านเคยคิดที่จะนับไหมพี่น้อง วะลิลมุมินีนะคอซะ แต่สำหรับคนที่เป็นมุมินมุสลิมให้เฉพาะในอาคิเราะห์ แต่ให้กับคนในดุนยานี้ ให้อย่างมากมายก่ายกอง พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับนับกันไม่ไหวเลย ข้าวกินไปแต่ละวันเนี่ย นับมาได้ไม่กี่เม็ด ลมหายใจที่ใช้ของอัลเลาะห์มาน่ะนับได้มันจะคิดเป็นออกซิเจนแต่ละวันเนี่ยเท่าไหร่ ผมคุยกับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะ ต้องการคุยและให้คิด ไม่ใช่คุยเสียแรงผมเสียลมปากผมและไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยผมไม่คุยหรอกครับพี่น้องเอ้าที่ทำซีริกได้ที่ทำบิดอะห์ได้ทุกวันเนี่ยเพราะอะไรพี่น้องรู้หรือเปล่า ฮะ ที่ทำบิดอะห์ได้ที่ทำซีริกได้ขอสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ได้ แล้วก็ ไป วันปีใหม่กับเขาด้วยได้เนี่ยเพราะอะไร เพราะสมองที่อัลลอฮ์ให้มาสายตาที่อัลลอฮ์ให้มาหูที่ได้ยินนี่ไม่เคยกลับมาพิจารณาและก็ตรึกตรองเลยนะ และจะไม่บอกว่าท่านเป็นบ่าวเนรคุณเนี่ยจะให้ผมพูดอะไรกับพี่น้อง พิจารณานะพี่น้องครับ วะลิลมุมินีนะคอซอ แต่สำหรับคนที่เป็นมุสลิมนั้น พิเศษครับ พิเศษไหม คนที่เป็นมุสลิม ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ รอห์มะตุลลอฮุลลตีฮิลลตีวะซะอัตกุลละไซอินวะฮุวัรเราะห์มานิรเราะฮีม อินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.